รุ่นต่อไป รุ่นต่อไปพี่ไปต่อรุ่นนี้อู้สกอตพี่ใครตามหาเสื้อนะคะน่าจะรุ่นนี้คุณลูกค้ารุ่นนี้จะเป็นคอวีแขนจะเป็นแขนทรงตุ๊กตานะคะสม็อคตรงหัวไหล่อันนี้พี่ปิดไหล่เปิดไหล่ได้ถ้าใส่เอาออกข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าใส่ตามในคลิปก็ใส่นะคะทับในไปได้เลยอกจะประมาณ44ไม่เกิน56ความยาวตัวเสื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ28คุณลูกค้าจ๋าวงแขนเนี่ย26เลยเป็นแขนทรงนะคะตุ๊กตาคุณลูกค้าคอจะเป็นงานคอนะคะวีแบบนี้แม่ใส่ปิดไหล่เปิดไหล่ได้หมดเลยข้างหลังจะเป็นนะคะสม็อคแล้วก็มีเชือกนะคะมัดไว้ให้คุณลูกค้ามัดได้เลยไหล่มันจะได้ไม่ตกไม่ห่อไม่เหี่ยวลงมาอก44ไม่เกิน56นะคะใครสนใจรุ่นนี้ให้พิมพ์รหัสคือ
A200 ดำ
พิมพ์รหัส A200 ดำคุณลูกค้าจ๋าพิมพ์รหัส A200 นะคะ A200 และตามด้วยสีได้เลยมีสีดำเขียวนะคะมีพีชมีม่วงมีฟ้าและก็จะมีสีรุ้งคุณลูกค้าจ๋า พิมพ์รหัส A200 นะคะและอย่าลืมพิมพ์สีมาด้วยคุณลูกค้าจ๋าใส่ทับในก็สวยหรือพี่จะดึงเสื้อนะคะออกมาได้ถ้าเอาความยาวก็นี่ประมาณนี้ค่ะคุณลูกค้าใส่กับขาสั้นขายาวได้หมดเลยค่ะความยาวกำลังพอดีต่อระบายแบบนี้อำพรางหน้าท้องได้สบายๆยิ่งใส่ทับในยิ่งน่ารักคุณลูกค้าพิมพ์รหัส A200 และตามด้วยสีอก44นะคะไม่เกิน56ข้างหลังนะคะคุณลูกค้าจ๋าอันนี้จะเป็นเชือกคุณลูกค้ามัดได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่มัดพี่ตัดออกก็ได้ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานข้างหลังจะเป็นสม็อคแบบนี้ค่ะใส่แล้วก็มันจะเข้ารูปเนาะตรงช่วงข้างหลังนะคะเพิ่มเติม44 46นะคะถึง56ใส่ได้สีสวยคุณลูกค้าชอบนะคะเป็นสีอะไรก็ F นะคะได้เลยใส่คู่กับงานขาสั้นขนมชั้นนะคะบอกเลยว่ายิ่งโคตรน่ารักใครอยากแต่งตัวน่ารักนะคะคุณลูกค้าก็ F นะคะกันไปได้พิมพ์รหัส A200 และอย่าลืมนะคะพิมพ์สีมาด้วยปิดไหล่เปิดไหล่นะคะได้หมดเลยอกไม่เกิน56นะคะใส่ได้มีฟ้าฟ้าจะเป็นเฉดนะคะฟ้าอ่อนสวยๆหวานๆแบบนี้ค่ะดำยังมีอยู่นะคะมีเขียวมีสีนะคะพีชมีสีม่วงมีสีมุดและก็มีสีฟ้าที่น้ำสวมใส่ A200 และคุณลูกค้าอย่าลืมพิมพ์สีเลย ชอบสีไหนเลือกสีนะคะกันไปได้เลยพี่จ๋า A200 จะมีสีดำมีสีเขียวนะคะมีสีพีชค่ะมีม่วงมีนูดนะคะและก็จะมีสีฟ้านะคะที่น้ำใส่พิมพ์รหัสและคุณลูกค้าอย่าลืมพิมพ์สีที่ตัวเองชื่นชอบได้เลยใส่คู่กับงานขาสั้นขนมชั้นน่ารักน่ารักแบบนี้คุณลูกค้าจ๋า